และวิธีแก้ไขหลายคนตั้งคำถามพี่ปราพี่ปราเป็นไรไม่รู้เท้าว่ะเป็นตะคิวขึ้นมาแล้วเจ็บปวดมากเลยจะแก้ไขอย่างไรหลังจากฟังคลิปนี้จบคุณจะได้รับคำตอบนี้แน่นอนแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่อง y o u t u ูท h e เพ t h y f i s h เพจ t t y f i s h by พี่ปราซึ่งเป็นเพจสุขภาพและถ้าใครสนใจ YouTube เพจคุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์และช่อง YouTube คุณครูพี่ปรายูทูบเบอร์เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยตะคิวที่เท้าตะคิวที่ท,ทําจะแก้ไขอย่างไรและทําไมถึงเป็นกันมาฟังกันเลยค่ะก่อนอื่นพี่ปรายอยากจะบอกเลยว่าตะคิวที่เท้าเป็นอาการทางสุขภาพที่สามารถเกิดขึ้นใน,ในทุกเพศทุกวัยเลยและสามารถเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ได้ชนิดที่ไม่เลือกท้องเวลาและสถานที่ทั้งที่ตอนตื่นนอนและขณะที่กำลังนอน หรือแม้แต่ตอนที่อยู่ในห้องน้ําก็ตามอ,อ้าแล้วตะคิวที่เท้าเกิดจากอะไรและจะรับมือกันอย่างไรล่ะสาเหตุของตะคิวที่เท้าพี่ปรายอยากจะมาบอกแล้วทุกคนจะได้รู้กันมีดังนี้สาเหตุของตะคิวที่เท้าอาการตะคิวที่เท้าเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุ เราอาจจะเป็นตะคิวได้จากปัจจัยดังใดงหนึ่งดังต่อไปนี้ข้อที่1ภาวะขาดน้ำอุ๊ยขาดน้ําเกี่ยวกับตะคิวที่เท้าได้หรือเกี่ยวแน่นอนมาฟังเหตุผลเลยหางในแต่ละวันเราดื่มน้ําไม่เพียงพอร่างกายของเราก็จะมีอาการขาดน้ําส่งผลให้ขาดเกลือแร่และแน่นอนเกลือแร่ของเลือดโพแทสเซียมโซเดียมและแมกนีเซียมในร่างกายจะไม่สมดุลโดยเฉพาะในกล้ามเนื้อ และหากกล้ามเนื้อเกิดความไม่สมดุลจะทําให้กล้ามเนื้อที่นิ้วเท้าและฝ่าเท้าเกิดอาการหดตัวจนเกิดอาการตะขิวที่เท้าได้สองไม่ค่อยออกกําลังกายเลยโอ้โห,หน่ากลัวใครที่ไม่ค่อยออกกําลังกายต้องฟังการไม่ออกกําลังกายนอกจากจะทําให้ร่างกายของเราไม่ค่อยแข็งแรงพี่ปราบอกเลยว่าเสียนที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บชนิดรุนแรงและก็เรื้อรังแล้วยังสามารถส่งผลให้เกิดอาการตะขิวที่เท้าได้ด้วย พราะการออกากำลังกายจะทําให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงกล้ามเนื้อและระบบประสาทเกิดความสมดุลทําให้กล้ามเนื้อไม่หดตัวและที่สําคัญลดโอกาสในการเป็นตะขิวสามโอ้โหไม่อยากจะบอกเลยหลายคนสวมใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมมันเป็นสาเหตุที่ทําให้เกิดตะขิวได้แน่นอนเลยในแต่ละวันเราใช้เท้าในการเดินไปเยี่ยมที่ต่างๆหลายร้อยพันก้าวการเลือกรองเท้าที่มีรูปแบบการดีไซน์ที่เหมาะสม จะช่วยในการกระจายน้ำหนักโตได้เป็นอย่างดีแต่ถ้าใส่รองเท้าที่ไม่เหมาะสมชิน้นทับไปหลวมไปจะส่งผลให้เป็นตะคิวได้ข้อที่4อาการทางสุขภาพอุย๊ยอาการทางสุขภาพมีผลที่ทำให้เกิดตะคิวอย่างไรมาฟังกันเลยแน่นอนผู้ป่วยที่มีอาการทางสุขภาพบางประเภทอาจจะมีผลทำให้เกิดอาการตะคิวที่เท้าได้อู้หโรคอะไรเหรอคะที่ปลายหนูอยากจะรู้จังได้เลย ผู้ป่วยโรคปล่ป,ประสาทเสื่อมแข็งโรคพั์กินสันหรือโรคเบาหวานเพราะอาการทางสุขภาพดังกล่าวจะทําให้ระบบประสาทมีการเปลี่ยนแปลงอาจเกิดการกระตกและทําให้เป็นตะกิวได้ข้อที่ 5. อา,บบอ,อายุที่ปราบอกเลยอายุที่เพิ่มมากขึ้นก็เพิ่มความเสี่ยงของการเป็นตะคิวมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นระบบประสาทและกล้ามเนื้อก็จะค่อยๆลดประสิทธิภาพในการทํางานลง ปริมาณน้ำในกล้ามเนื้อก็น้อยลงจะทําทให้กล้ามเนื้อที่บริเวณเท้าและนิ้วเท้าเกิดการเกร็งตัวจนเกิดอาการที่เรียกว่าเป็นตะขิวในที่สุดข้อที่6การตั้งครร์โอ้โหการตั้งครร์หลายคนบอกเลยว่าทําให้เกิดปัญหาตะขิวมาก,กเรามาฟังกันเลยแน่นอนสําหรับปัญหานี้พบได้ในเฉพาะเพศหญิงแต่แพทย์และผู้เชี่ยวชาญก็ยังไม่มีการค้นพบถึงว่า สาเหตุที่แท้จริงเนี่ยทำไมคนท้องถึงต้องมีอาการตะขิวที่เท้าแต่จากการสันิฐานอาจจะคิดว่าน้ําหนักที่ทารกโตขึ้นเรื่อยเรืภาวะขาดน้ำํำภาวะขาดสารเชน่นโพแทสเซียมหรือแมกนีเซียมโอ้โหแล้วเราจะหยุดอาการอย่างนี้ยังไรล่ะพี่ปราเพราะพี่ปราบอกเลยใครที่มีอาการเป็นตะขิวย่อมจะเจ็บแล้วก็เดินลําบาก แล้วอย่างนี้เราจะหยุดอาการเหล่านี้หรือลดอาการเหล่านี้ได้อย่างไรพี่ปรามีคําตอบแต่ก่อนอื่นพี่ปราอยากจะบอกเลยนะคะใครที่เริ่มเป็นอาการตะคิวที่เท้าต้องหาสาเหตุและที่สําคัญมากๆคือถ้าเกิดเนี่ยเฉพ,าะ,เพาะในผู้สูงอายุต้องระวังการหกล้มเมื่อมีอาการตะคิวต้องบอกลูกหลานที่ไปด้วยแล้วก็พักเพื่อให้ได้บรรเทาอาการต่างๆเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยแน่นอน การที่เราจะหยุดตะคิวที่เท้าหรือที่ขาสามารถที่จะป้องกันได้ง่ายๆเพียงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตบางประการก็จะช่วยลดโอกาสในการเป็นตะคิวซึ่งทุกคนสามารถที่จะทำตามได้ง่ายๆดังต่อไปนี้คือข้อที่หนึ่งดื่มน้ำมากๆเห็นไหมคะน้ำม,มีประโยชน์มากมายก,การที่เราดื่มน้ำมากๆก็จะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้น ดื่มน้ำมากๆก,ก,การดื่มน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายช่วยลดอาการในการเกิดภาวะขาดน้ำซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทําให้มีอาการตะกิวที่เทา้า 2. เสริมใส่รองเท้าที่เหมาะกับเท้าของเราอย่าใส่รองเท้าที่คับแน่นจนเกินไปหรือหลวมจนเกินไปยอมไม่เกิดผลดีต่อร่างกายของเราแน่นอนข้อที่2การสวมใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับเท้าเลือกใส่รองเท้าที่เหมาะสมกับรูปเท้าเลือกให้พอดีไม่คับและไม่หลวมจนเกินไป เพื่อที่รองเท้าจะได้กระจายน้ำหนักตัวไปอย่างเหมาะสมและก็สามารถที่จะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระข้อที่ 3. ออกกําลังกายอย่างสม่าเสมอการออกกําลังกายแน่นอนว่าทําให้ร่างกายแข็งแรงและยังช่วยลดอาการตะคิวที่เท้าได้อีกด้วยการบันออกกําลังกายที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อต่างตทั้งแขนและขาเพื่อให้ทั้งระบบกล้ามเนื้อและระบบศาสตร์เกิดความสมดุลมากขึ้นข้อที่4เราต้องกินอาหารให้หลากหลายข้อนี้สําคัญมากมาก แน่นอนการขาดสารอาหารบางประเภทก่อให้เกิดตะคิวได้ดังนั้นจึงควรรับประทานอาหารให้หลากหลายค<ๆ>รบทั้งผักผลไม้และเนื้อสัตว์ก็หายืดหยุ่นร่างกายอยู่เสมอหากมีอาการตะคิวที่เท้าในตอนกลางคืนก่อนนอนควรมีการยืดเส้นสายเล็กน้อยเพื่อให้กล้ามเนื้อไข่ตัวและสามารถผ่อนคลายได้ดีขณะที่นอนหลับโอ้โหพี่ปลาอยากจะเล่าเนี่ยคะ่ะโดยเฉพาะในคนท้องเวลาเป็นตะคิวจริงเนี่ยแบบ ตะคิวที่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะทุกข์ทรมานมากเพราะไหนจะภาวะที่ตั้งครรนและมีอาการที่เรียกว่าเจ็บปวดจากตะคิวที่เท้าแล้วโอกาสลื่นหกล้มย่อมมีสูงเพราะฉะนั้นสําหรับคนที่ตั้งครรนหรือในผู้สูงอายุหรือในวัยต่างๆที่มีอาการตะคิวที่เท้าจะต้องตรวจสุขภาพและที่สําคัญต้องไปพบแพทย์นะคะเพราะว่าเราจะต้องดูว่าเราจะแก้ไขปัญหาต่างๆ,ๆเหล่านี้ได้อย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยแน่นอน เมื่อไร่ที่เราควรจะไปพบแพทย์โรคภัยไข้เจ็บบางประเภทมีส่วนที่ทําให้เราเป็นตะคิวที่เท้าได้อ่าพี่ปลาพูดอีกครั้งนะคะเช่นโรคพาร์กินสันโรคปอดประสาทเสื่อมแข็งหรือโรคเบาหวานเราควรไปพบแพทย์เพื่อขอคําแนะนําหากมีอาการตะคิวที่เท้าและสงสัยว่าอาจมาจากโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอยู่ถ้าเรามีอาการตะคิวที่เท้าบ่อยเกินไป รวมถึงมีอาการบวมแดงที่เท้าหลังจะเป็นตะขิวเราควรจะไปพบแพทย์ทันทีเพื่อที่จะหาสาเหตุและที่สําคัญเพื่อที่จะดูแลร่างกายของเราได้อย่างเหมาะสมพี่ปราอยากจะบอกเลยว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สําคัญการตรวจสุขภาพประจําปีนี้ช่วยเราได้แต่ถ้าเรามีอาการที่เกิดขึ้นมาเราต้องไปพบแพทย์นะคะเพื่อที่จะหาสาเหตุและก็การดูแลที่ถูกต้องแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันและมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์ค,คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่นกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube h ท f i s h เพจเฮลทูฟิชมาพิปราเพจคุณครูพิปรายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพิปรายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่พิปราลงให้ทุกวันเรามาดูแลสุขภาพเพื่อเตรียมเข้าสู่พู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ,ม,ม,าภาพมาดูแลสุขภาพอพอมพิปราลุยพันเอค่ะ